น้องจ๊ะ น้อง น้องจ๊ะ หลับสนิทเลยอะ ท่าทางอะน้องเขาจะเหนื่อยมากเลยนะเคนหลับปุ๋ยเลยอะ สวัสดีค่ะพี่กระถินพี่เคนโอ้ยสวัสดีจ้ะเมลจัง มีคนหลับอยู่นะจ๊ะอย่าเสียงดังนะไอ้คนนี้เมลจังรู้จักค่ะเป็นพี่บลายตัวใหม่ของพี่ธิดาเขาเดี๋ยวเมลจังจัดการเองนะคะพี่กระถินไม่ต้องห่วงนะคะ อ๋อจ้างั้นก็ช่วยปลุกหน่อยนะน้องเขาหลับนานแล้วอะ ได้ค่ะ พี่บลายพี่บลาย พี่บลายคะ ใครปลุกนั้นเนี่ย อ่ะแมวจังเอ๊ะนี่พี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ก็พี่อะมาหลับอยู่ร้านพี่กฐินค่ะเมลจังอะรีบมาปลุกเพราะวันนี้เราจะต้องประกาศรายชื่อของคนที่ตั้งชื่อให้กับพี่บลายแล้วนะคะ ฮะนี่พี่กำลังจะมีชื่อแล้วเหรอจ๊ะก็ใช่นะสิคะ ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเราไปดูรายชื่อที่ได้เขียนมาร่วมสนุกกันนะคะว่ามีชื่ออะไรบ้างและเราจะมาประกาศผลในท้ายคลิปนี้ค่ะมาดูกันเลยนะตามมาตามมาตามมา ตื่นเต้นจังเลยนี่เรากำลังจะมีชื่อแล้วเหรอเนี่ย งั้นไปดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะและนี่ก็คือคลิปนะคะที่เราทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆช่วยกันตั้งชื่อพี่บลายตัวใหม่ของพี่ธิดานะคะใช่แล้วค่ะน้องๆคือคลิปตัวนี้นั่นเองนะคะที่เรากำลังฉายอยู่นี่ทีนี้เราจะมาดูรายชื่อกันเนาะว่าที่น้องๆเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์มาเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะจ๊ะ โอเคพอจะมองเห็นกันนะคะอาจจะตั้งเอียงๆนิดนึงเนาะด้วยเพราะว่ารูปทรงของคอมนะคะตั้งตรงกลางเดี๋ยวมันจะไปโดนปุ่มนะคะก็จะมีทั้งกล้วยหอมนะคะจากน้องลาย PA หรือเปล่าเอ่ย คอมนะคะแล้วก็จะมีคัพเค้กนะคะคนึงนุชเนาะแซ่วิทำไมคอมเป็นอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกดไลค์ไปแล้วกดไลค์ไปแล้วโอเค งงคอมงงนิดนึงนะคะเดี๋ยวปิดเพลงหน่อยดีกว่าเพลงดังไปนิดนึงเนาะ มาต่อกันเลยนะจ๊ะก็จะมีอีกทีเนาะน้องกล้วยชื่อกล้วยหอมนะคะจากน้องลาย PA ประมาณนี้เนาะคอมนะคะคัพเค้กคนึงนูตบราวนี่น้องน้ำหวานนะคะดังโงะการ์ตูนดอทการ์ตูนช็อปนะคะแล้วก็จะมีนี่น้องเฮอพี่แป่งคอกพิชก็มาร่วมสนุกด้วยเนาะหรือว่าน้องพนมวันนะคะโมจิหรือคาสเนะจังครีมชีสน้องดำค่ะยาย่านี่นะคะHN NNN นะคะ นี่ก็เดี๋ยวพี่ไม่อ่านชื่อเนาะเห็นกันเนาะเห็นทุกคนนะว่ามาจากไหนกันบ้างนะจ๊ะ มีนมสดนะคะมีเชอร์เบตค่ะ มีแพนด้านะคะ เมื่อกี้นะคะเฮอพี่แป่งเนาะแล้วก็มีตาหวานนะคะ Family ครอบครัวหันษาชมพู่ค่ะบอลชีสค่ะ น้ำหวานน่าจะเป็นน้ำหวานอันนี้นะคะ ของน้องพรณภาก้อนเมฆเมเปิลค่ะนะคะโอเค แล้วก็จะมีอลิสนะคะนาตาชาแอนซาลมางานแข็งสมสมัยนะคะ ชื่อเพทริเซียชูกีนะคะยังมีอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ น้องๆก็มาร่วมสนุกการตั้งชื่อกันพอสมควรนะคะคุกกี้ลิสต้านะคะยูกินะคะบราวนี่นะคะบราวนี่มี2ชื่อแล้วเนาะแล้วก็จะมีกีตาร์มรกตซากุระน้ำหวานบับเบิลบราวนี่นะคะโอเคแล้วก็มีโกโก้คัพเค้กโกโก้นี่นะคะก็จะเป็นชื่อยอดฮิตเพราะว่าน้องเขาจะตาสีดำเนาะน้องๆก็จะจับตรงนี้ได้ก็น่ารักดีค่ะกลัมมี่ไมมินคัพเค้กโคล่านะคะมีอีกหน่อยนึงนะดูซิวันใหม่ลิลลี่อลิส อะไรนี่เอ่ยลี่พัฟชิลลี่พัฟนะคะเนโกะซากุระจังนะคะอารยาแก้มคาเฟ่แพนด้าไดโอนานะคะ โอเคมะเฟืองแพนด้านะคะแพนด้าก็มา2คนเหมือนกันนะคะอันนี้ยาวไปนะคะก็คือตามกำหนดที่เราคุยกันไว้ก็คือคนละ1ชื่อเนาะทีนี้พี่ธิดาก็ได้ชื่อที่พี่ธิดาชอบมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาฟังผลผู้ชนะกันเลยค่ะ และชื่อนะคะที่ได้รับรางวัลหรือว่าชื่อที่พี่ธิดาและแมวจังเลือกให้กับพี่บลายธ์ตัวใหม่นี้นะคะ นั่นก็คือ แตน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  นั่นก็คือชื่อเชอร์เบตนะคะจากน้อง Ozahiru ค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะตั้งได้ไหมเนี่ยโอเค เยี่ยมมากเลยนะคะก็คือเป็นชื่อที่ดูอาจจะไม่ได้สื่อว่าแพนด้าโคล่าโกโก้ตามตาเขาที่เปลือกตาดำนะแต่มันเป็นชื่อที่ขึ้นไม่รู้สิดูเท่อะเชอร์เบตนะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นชอช้างชอชอนะคะคล้ายๆกับของชีสเค้กเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นเหมือนแพ็คนะคะเป็นแพ็คคู่ก็คือ ชีสเค้กชีสเค้กเชอร์เบตอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยดูเท่ๆเก๋ๆดูนะคะดูเขาชื่อคลาสสิกคลาสสิกดีนะเท่ๆดีก็ขอให้น้อง Ozahiru นะคะเขียนชื่อที่อยู่นะคะไว้ใต้คอมเมนต์นี้หรือว่าใน Facebook ของพี่ธิดาก็ได้นะคะที่เราก็จะไปประกาศรางวัลเหมือนกันนะคะแล้วก็จะส่งเป็นตุ๊กตานะคะเช่นเดียวกับตัวที่แล้วนะคะก็คือตุ๊กตาคัพเค้กนะคะของ Sparkle Girls ตัวนี้ละค่ะ มอบให้ด้วยนะคะ1รางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศถือว่าเป็นของที่ระลึกกันนะคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะที่ตั้งชื่อให้กับชีสเค้กนะคะน้อง 2 in 1 นะคะได้ไปนะคะยังไม่ได้เขียนที่อยู่มายังไงใครรู้จัก 2 in 1 ก็ฝากให้เขียนที่อยู่ไว้ด้วยนะคะพี่ธิดาก็จะส่งไปให้เช่นกันค่ะโอเคค่ะงั้นวันนี้นะคะพี่ธิดา เมลจังชีสเค้กแล้วก็น้องคนใหม่นะคะเชอร์เบตค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามของน้องๆนะคะแล้วก็มาร่วมสนุกกันค่ะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ธิดาแล้วก็สาวๆสุดสวยพวกนี้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยนะจุ๊บจุ๊บ